สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการนะว่าเมื่อท่านนะต้องเดิมพันชีวิตนะครับกับอนาคตนะที่พลิกผันนะเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนสูงนะท่านต้องทำอย่างไรนะครับจึงจะใช่นะ เรานึกถึงเหตุการณ์นะครับสถานการณ์ในขณะนี้นะที่เจอวิกฤตโควิด -19 นะเราจะมองเห็นว่า ปัญหาขนาดนี้นะครับมันเป็น สิ่งที่เราต้องเจอนะครับกับความไม่แน่นอนนะในอนาคตที่สูง หมายความว่านะโควิด -19 นี้นะครับนะจะ ยืดยาวนานอีกเท่าไหร่นะจะเกิด เหตุการณ์นะครับของการระบาดในระลอกที่ 2 หรือไม่นะฮะแล้วก็วัคซีนเนี่ยนะจะค้นพบได้เมื่อไหร่ และเมื่อขณะนี้นะครับนะมีการปิดเมืองนะครับนะปิดรัฐปิดประเทศแล้วก็เมื่อมีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ลงเนี่ย สถานการณ์ก็คือว่าเศรษฐกิจนะครับที่มันชะงักสะดุดเสียหายเนี่ยมันจะกลับมาฟื้นคืนตัวได้แบบเดิมสักกี่มากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์นะ ลักษณะของมันก็คือว่าผลกระทบจาก Social Distancing การเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็รูปแบบของ New Normal นะครับหรือความเป็นปกติใหม่ นะจะส่งผลนะครับให้ ความไม่แน่นอนนะในอนาคตเนี่ย จะทำให้เราตัดสินใจอย่างไรนะที่จะรับมือกับความไม่แน่นอนในอนาคต จริงๆถ้าเราไม่ต้องมองนะครับนะถึง สภาพนะที่ มันใหญ่โตขนาดนี้นะว่ามันเกิดวิกฤตโควิด -19 มันส่งผลกระทบไปทั่วโลกในขณะนี้เนี่ยเรามองถึงเพียงแค่ว่าสมมติเราเป็นพนักงานนะในบริษัทบริษัทหนึ่ง มีเพื่อนร่วมงานนะทำงานร่วมกันสัก 1,000 คน ถ้าเราเห็นสถานการณ์นะครับความพลิกผันนะครับของ เศรษฐกิจนะการค้าขายนะครับนะของ สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะเช่น กำไรหดนะครับนะขายไม่ได้นะมี อุปสรรคปัญหานะที่เกิดมาจาก การจัดส่งนะหรือว่าการขาดแคลนวัตถุดิบนะ สิ่งเหล่านี้นะครับนะถ้ามันเกิดขึ้นถ้าเราอยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่งนะเราก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าเราจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไรมันจะกระทบกับรายได้เราหรือไม่ แล้วสถานการณ์ที่จะหายไปหรือไม่หรือเป็นสถานการณ์ชั่วคราวนะหรือเป็นลักษณะที่มันจะทำให้ต้องปรับเปลี่ยนหรือมีการปลดคนนะฮะในบริษัทหรือจะมีการลักษณะเรียก reorganize หรือ restructure นะโครงสร้างของบริษัทเลยหรือไม่ ซึ่งสถานการณ์นะครับที่เรามองเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยนะในลักษณะแบบที่วงแคบๆอย่างเช่นในบริษัทนะในโรงงานที่หนึ่งเนี่ย แต่ขณะนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะโควิด -19 มันส่งผลนะครับของการ ชะงักนะครับและเสียหายในห่วงโซ่อุปทานนะ supply chain เกิดลักษณะที่เรียกว่าอุปสงค์นะครับเกิดอาการช็อกนะครับนะ demand shock แล้วก็ส่งผลให้อุปทานนะครับนะก็เกิดอาการช็อกเหมือนกันก็เรียกว่า supply shock มันก็เลยส่งผลนะครับนะให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะมันมีความเสียหาย แล้วก็ขณะนี้ยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปนะว่าจุดต่ำสุดของมันเนี่ยจะลงถึงเมื่อไหร่ก็คาดการณ์กันไปต่างๆนานา แล้วมันจะฟื้นคืนภายในเมื่อไหร่นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ก็คิดกันไปมากมาย ซึ่งที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่านักวิเคราะห์ทางสหรัฐทางตะวันตกเนี่ยจากหลายค่ายหลายสำนักนะซึ่งมองภาพมหภาคนะก็คาดการณ์กันไปว่ามันคงไม่ใช่รูปตัว V นะอาจจะเป็นรูปตัว U ฐานกว้างๆหรือรูปตัว L แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาการฟื้นคืนเนี่ยถึงมากกว่าประมาณ4ปีนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมก็เลยมาชวนมองนะครับว่า เมื่อท่านต้องเดิมพันนะครับชีวิตเลยนะเดิมพันชีวิตเนี่ยกับอนาคตที่พลิกผัน เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนนะครับนะท่านต้องทำอย่างไรนะครับจึงจะใช่จึงจะมั่นใจ ว่าท่านเนี่ยเดิมพันแล้วมันไม่ผิดพลาดนะเพราะว่าครั้งนี้มันต้องเรียกว่าเดิมพันชีวิต เดิมพันครอบครัวนะครับต้องคิดให้รอบคอบนะครับนี่เขาเรียกว่าสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ คราวนี้เนี่ยนะครับนะผมก็เห็นนะมีหลายช่องแล้วล่ะในไทยนะพูดถึงเรื่องของ Great Depression นะครับนะเศรษฐกิจ ซบเซาครั้งใหญ่นะครับนะพูดถึงเรื่องของความสุ่มเสี่ยงของการเผชิญหน้านะทางการทหารนะหรือมหาสงครามนะระหว่างมหาอำนาจ หรือจะไปถึงนะครับสงครามโลกครั้งที่3ก็แล้วแต่นะผมก็เห็นหลายช่องนะในไทยเนี่ยนะนักวิเคราะห์ไทยเริ่มพูดถึงแล้ว จากที่ปีแล้วผมพูดไว้นะประมาณช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกายนนะครับ จนผมว่าตอนนั้นเนี่ยหลายท่านอาจจะมองด้วยซ้ำไปบอกผมมองโลกในแง่ร้ายนะครับมอง อะไรที่มันเกินเลยไปหรือเปล่าเกินจริงไปหรือเปล่านะแต่ ทุกวันนี้นะครับก็มีเพื่อน <laughs> นักวิเคราะห์นะชาวไทย เริ่มพูดถึงมากขึ้นมากขึ้นนะครับในเรื่องของ Great Depression หรือ Great Depression หรือ ระบบ ปัจจุบันนะครับเศรษฐกิจการเงินที่อาจจะล้มเหลวนะรวมถึงเรื่องของอาจจะเกิดการเผชิญหน้าของมหาอำนาจนะครับนะไปสู่มหาสงครามโลกครั้งที่3ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมจึงมาพูดถึง มุมมองว่าเราจะเตรียมรับมือ อย่างไรนะกับความผันผวนมากมาย ความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนของอนาคตนะซึ่งสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า ท่านจะต้อง มีสติปัญญานะที่ชัดเจนนะมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีกำลังกายกำลังจิตใจที่เข้มแข็งนะไม่ใช่ว่าให้เรา ปล่อยมันไปเฉยๆนะจะต้องรู้จักเตรียมตัวระมัดระวัง แต่อย่าให้จิตตกนะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยบางทีไม่ค่อยอยากจะฟังความจริงเพราะฟังแล้วมันรู้สึกมันแย่นะมันรู้สึกเหมือนบางทีเนี่ยจิตตกหดหู่เศร้าหมองซึ่งไม่ใช่สิ่งดี แต่กันเองเนี่ยเมื่อเราฟังแล้วเราก็ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะปล่อยปละละเลยนะอะไรที่เราทำได้ต้องลงมือทำนะตามกฎแห่งกรรม ก็คือทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะไม่ใช่ว่าเรานั่งรอโชคชะตานะ ถ้าเรามองเห็นภัยนะที่กำลังจะมาความไม่แน่นอนในอนาคตเนี่ยในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะท่านก็สอนให้เรา เตรียมตัวรับมือนะอย่างคนมีสติอย่างคนมีปัญญานะครับ ก็ต้องอย่างเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะเพื่อไม่ให้จิตใจเราเนี่ยหลงทางนะต้องรู้จัก เตรียมตัวรับมือสร้างเหตุปัจจัยนะรองรับไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราต้องสุ่มเสี่ยงกับความไม่แน่นอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรากำลังดำเนินไป การดำรงชีวิตของเราในขณะนี้ และจะดำเนินไปในอนาคต อันใกล้ใน 2-3 ปีนี้นะจะต้องเดินแล้วไม่หลงทาง เพราะมันมีเดิมพันที่สูงนั่นหมายถึงว่า ความเป็นอยู่นะความอยู่รอดนะของชีวิตเราและครอบครัว ดังนั้นผมจึงแนะนำว่าทางที่ปลอดภัยนะครับที่สุดเลยนะเอาง่ายๆก็คือว่า ท่านจะต้องมีสติปัญญา ท่านต้องใช้ทางสายกลางนะครับอริยมรรคมีองค์8ประการเป็นทางเดินนะอริยมรรคมีองค์8ประการ ที่ย่อๆก็คือทานศีลสมาธิปัญญานะครับ ถ้ามาประกอบเข้ากับการดำเนินชีวิตนะใน ฐานะของฆราวาสนะเป็นชาวบ้านเนี่ยก็แบบว่า นะท่านก็ต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะประกอบนะ ต้องรู้จักที่จะ ขยันหมั่นหาทรัพย์อยู่นะต้อง มีสติปัญญาที่จะเก็บรักษาบริหารจัดการทรัพย์สินต่างๆกระจายความเสี่ยงไว้นะในรูปแบบสถานการณ์ความพลิกผันไม่แน่นอนต่างๆในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินฝืด เงินเฟ้อเศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือว่าภัยพิบัติจากน้ำมือมนุษย์นะครับจากการแข่งแย่งอำนาจนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะเพื่อรับประกันนะว่าเราจะไปรอดนะครับนะเราจะต้อง มีสติปัญญา ไม่ตั้งตนไว้ในความประมาทนะแล้วก็พลาดไม่ได้นั่นก็คือว่าต้องมั่นใจว่าทางที่เดินนี้นะปลอดภัยจริงๆนะผมจึงนำเสนอนะครับว่าทุกท่านเนี่ยนะต้อง มองกลับมานะที่ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ ถ้าไม่มีนะถ้าทุกวันนี้ยังไม่มีก็ต้องรีบฝึกฝนนะเจริญสติภาวนาขึ้นมา อยู่บนเส้นทางทานศีลสมาธิปัญญาและใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงได้แล้วนะครับ เริ่มที่จะกระจายทรัพย์สินต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออริยทรัพย์ที่ผมพูดถึงนะบุญกุศลซึ่งบางทีไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองเสมอไปการเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ การฝึกฝนเจริญสติภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธินะฝึกฝนได้ พวกนี้ต้องเตรียมตัวนะครับนะเพื่อให้พร้อมนะเมื่อมันมีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงมาในรูปแบบไหนเราก็จะรับได้ โอเคนะครับก็คิดว่าทุกท่านได้สติปัญญาไปนะใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามรับชม ArjarnSek เสมอมาขอให้พ้นภัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ